บาย หนูอยู่นี่นะคะ เดี๋ยวด้วยเดี๋ยวส่งจบนะส่งจบหนึ่งทีอืมอืมเลย อ่าถ้าพร้อมแล้วคุณครูค่อยบอก นะคะเดี๋ยวคุณติ๊กปล่อยเพลงเลย อ่า โอเค เต้นเต็มที่นะคะลูก อ่าเต็มที่เลยลูก อ่าครูเดียบันทึกภาพไปเผื่อผู้ปกครองไม่มานะคะ อ่าพร้อมแล้ว ลุยค่ะ อ้าวเก่งมากเลย เอาโบกมือบ๊ายบายหน่อยสิคะ คนเก่งส่งจุบหนึ่งทีอืมเก่งมาก โอเค ตอนนี้ของหนูเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเตรียมไปดูของรุ่นพี่เราดีกว่าเนาะ